สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลย วันนี้พี่เลไม่ได้อยู่ที่สวนที่บ้านนะครับ ก็ยังอยากทำคลิป ให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังเหมือนเดิม เพราะว่า วันนี้พอดีมีโอกาสได้คุยกับน้องท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งโอ้โห มีความรู้มีประสบการณ์เรื่องไม้เป็นอย่างดีแล้วไม้สวยมากอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยดีกว่าอ่ะพี่เลขอขึ้นเป็นภาพนิ่งแบบนี้แล้วก็อธิบาย นี่เลยครับ อยากให้เพื่อนๆลองเข้าไป add friend นะครับ หรือว่าไปเป็นเพื่อนกับน้องเก่งนะฮะ น้องเก่งไม้มงคลอ่ะ เบื้องต้นแบบนี้ครับ พี่เลขออนุญาตเอาเรื่องของไม้เบบีไม้โชคเก้าชั้นเล็กมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆ คนตอนนี้เนี่ยน่าจะกำลังเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นอยู่ หรือบางคนไปเอฟไม้เล็กๆมาจะได้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้นิสัยของไม้ อายุ เดือนถึง2เดือนไปด้วยกันอ่ะงั้นเริ่มเลย เริ่มจากความเข้าใจผิดๆของพี่เลก่อน แล้วเอามาปรับให้กับเพื่อนๆ ส่วนคนไหนที่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกอยู่แล้ว ก็ถือว่าข้อมูลชุดนี้จะสนับสนุนสิ่งที่ท่านคิดนะฮะ ไม้อายุ 1 เดือนขึ้นไปอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า 1 เดือนไม่เกิน 2 เดือนนี่เลยครับ ควรจะแยกเดี่ยว ย้ำนะครับ ควรจะแยกเดี่ยวออกมา ในกระถางเล็กไซส์เล็ก เหตุผล ไม้ฟื้นเร็วครับ เป็นไงครับ จริงๆไอ้ความคิดแบบนี้มันก้ำกึ่งสมัยที่พี่เล เริ่มเพาะเนี่ยจะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอให้ไม้แข็งแรงกว่านี้สักหน่อยยิ่งแข็งแรง เวลาย้ายมา จะได้ปลอดภัย เอาที่ไหนได้ตรงกันข้ามนะ ไม้เวลามันระบบรากมันเดินดีแล้วเราไปยุ่งเกี่ยวกับมันเนี่ยเวลามัน ช้ำเนาะช้ำหรือว่าฟื้นตัวยาก สู้ไม้เบบีเล็กๆไม่ได้นะครับงั้นสรุปนะฮะ ไม้ ที่มีระบบราก กำลังเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม้เล็กๆแบบนี้ฟื้นง่ายใช้คำนี้ดีกว่าเนาะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆต่อไปครับ ไม้เล็กไซส์กลุ่มพวกนี้เนี่ยอย่าเพิ่งให้ปุ๋ยเลี้ยงธรรมชาติไปก่อนเนี่ยโอ้โหเราเข้าใจว่าไม้มีราก แล้วก็สมมุติแยกพักไว้สักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งพอ ใบเริ่มมานั่นแหละ ไม้เริ่มกินปุ๋ยเราก็จัดปุ๋ยให้แต่เท่าที่คุยกับน้องนะฮะก็คือไม้เล็กๆแบบนี้เลี้ยงธรรมชาติได้เลย นะครับอย่าเพิ่งไปอัดเขาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีผลอะไรหลายๆอย่างบางทีปริมาณของปุ๋ยหรือสารเคมีอะไรที่มันตกค้างเนี่ยไม้มันยังอ่อนอยู่ดังนั้นแนะนำให้เลี้ยงธรรมชาติไปก่อนทีนี้เครื่องปลูก เครื่องปลูกพี่เลชอบตรงนี้เหมือนกัน ก็คือใช้เป็น แกลบเผา นะครับแกลบเผาอาจจะผสมพวกเพอร์ไลท์เข้าไปได้ ก็ เหมือนประมาณว่าจะหลีกเลี่ยงพวกมะพร้าวสับเล็กอะไรตามอะไรพวกนี้ฮะ ซึ่งเรามามองย้อนนึกดูเนาะอ๋อโอเคแกลบเวลามันเผาเวลามันผ่านความร้อนเนี่ยแสดงว่า ความบริสุทธิ์หรือพวกเชื้อราต่างๆที่ตกค้างอยู่เนี่ยมันถูกทำลายไป ก็เลยมองประเด็นนี้ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องรากเน่าต้นไม้ยุบที่เคยใช้พวกมะพร้าวสับหรือเครื่องปลูกตัวอื่นเนี่ยลองหันมาใช้เป็นพวกแกลบเผาได้นะครับผสมเพอร์ไลท์ แล้วเท่าที่พี่ดูเห็นเครื่องปลูกด้านบนเนี่ยมันเหมือนเป็นแกลบที่หมัก นะฮะต้องหมักนะ เพื่อที่ว่าความร้อนหรืออุณหภูมิในการย่อยสลายของแกลบมันจะได้ไม่มีแล้วแบบนี้ครับ ตัวต่อไปที่พี่เลได้นั่นก็คือ ไม้เล็กๆเนี่ย มีวัตถุประสงค์2อย่าง ระหว่าง สีสวยอยู่แล้วแล้วก็ไล่แดดให้สีสม่ำเสมอแบบนี้ไปอันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ค้าขาย นะครับเพราะว่าไม้สวยขายได้ราคาดีดังนั้นไม้เล็ก แล้วคงสภาพ สีสดๆแบบนี้ก็อย่างน้อยแดดสแลน 80% นะครับไล่แดดไป แล้วฟอร์มก็จะสวยด้วยกับอย่างที่2ครับอันนี้เน้นผลิตเน้นเป็นแม่พันธุ์เน้นเก็บเองกลุ่มนี้ ไม่ต้องไล่แดดก็ได้ นะครับเพราะว่าไม้ บางทีเนี่ย สีสดๆเนี่ย เวลาเราเลี้ยงงามๆสวยๆเนี่ยบางทีความอวบ ความเขียวมันเข้ามาแต่กลุ่มนี้ ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามันเป็นยีนมันเป็นเซลล์ที่อยู่ ในต้นไม้อยู่แล้วดังนั้นพออายุเยอะขึ้น6เดือนหรือไม้ปีหนึ่งแข็งแรงแล้วนี่แหละครับมาไล่แดดได้แล้วก็มาสร้างเฉดสีได้ นี่ครับประมาณนี้เท่าที่พี่เลพูดคุยกับน้องมาซึ่งได้ความรู้แล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างยิ่งโดยเฉพาะไม้เล็กเนี่ยอย่าเพิ่งไปอัดปุ๋ย ไอเราก็อยากให้โตเร็วไงจริงไหมฮะ แล้วสรุปสุดท้ายเรื่องการทำฟอร์มนะครับไม้เล็กกรณีที่อยากได้ราคาดีต้องทำฟอร์มด้วยนะครับ การทำฟอร์มก็คือมีโรงเรือน กรองแสงมีเอาง่ายๆก็คือสภาพการเข้าของแสงเนี่ยก็คือให้มันรอบทิศทาง นะครับมันจะดีกว่า แสงครึ่งวันนะครับแสงข้างเดียวถ้ากลุ่มนี้ก็ น่าจะเป็นกลุ่มของคนที่รักเพราะ ความชอบส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจ ก็น่าจะมีปริมาณไม้ไม่เยอะก็อาศัยหมุนกระถางเอาละกันครับสำหรับกลุ่มนี้เนาะซึ่งพี่เลเป็นแบบนั้น เพราะว่าเราไม่ได้มีพื้นที่หรือว่าทำเรื่องนี้แบบ 100% แต่กลุ่มไหนที่ยึดเป็นอาชีพแน่นอนก็คงต้องลงทุนเรื่องสถานที่โรงเรือนหรือว่าสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ใช้ในเรื่องของสแลน ทีนี้อยากเสริมนิดนึง เท่าที่พูดคุยมานะครับสูตรสแลนเนี่ยถ้าชั้นเดียวใช้80นะครับแต่ถ้าใครแบบโอ้โหแบบ เขาเรียกว่าครบองค์นะฮะ สามารถทำ2ชั้นได้นะครับแต่อาจจะใช้60นะฮะแต่2ชั้นหรือ72ชั้นและในระยะห่างของชั้นสแลนเนี่ย ควรห่างกันประมาณเมตรถึงเมตร50เมตร20ประมาณนี้เอาเป็นว่าตรงนี้ไม่ใช่สูตรตายตัวนะครับและอย่างข้อมูลของพี่เลเนี่ยไม่ได้ข้อมูลที่จะมาการันตีว่าถูกต้อง 100% แต่เป็นลักษณะการแชร์การใช้ความคิดเห็นแล้วก็ประสบการณ์จากการพูดคุยโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปเอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากได้ไม้สวยๆนี่เลยขึ้นหน้า Facebook ให้อีกรอบหนึ่งนะครับแอดไปหาน้องพี่เลก็ใช้บริการมาแล้วส่วนเรื่องราคาต่อรองกันเลยนะฮะต่อรองกันเลยไม่อยากบอก <laughs> ไปต่อรองกันดีกว่า ซื้อขายก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ซื้อขายอย่างน้อยได้รู้จักกันผูกมิตรกันไว้นะครับ คิดเห็นประการใดกับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์หรือใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เลหาข้อมูลหรือว่า สร้างสรรค์คลิปเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับพวกเราต่อไปอะไรที่ดี ไม่ดีแนะนำได้ครับจเรน้อมรับนะฮะเพื่อที่จะได้ปรับปรุงโอเค ดูแลสุขภาพนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับ